装備稼働確認よし。戦闘準備。
เรียกผู้การทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับลอมนะครับในการ HardtobTV อยู่กับเรือ Nakhimov นะครับ โอเคเกือบลืมชื่อเลยโถโอเคครับมาเชิญชื่อนะ ก็ทีมครับมีอะไรครับเพเออร์เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับทีมหนึ่งลำ battleship เรือประจำบานทีมละสี่ลำ cruiser เรือลาดตระเวนนะครับทีมละห้าลำและ destroyer นะครับเรือพิฆาตทีมละสองลำนะ จะ tier แปดเก้าและสิบนะ โอเค เจอ เอ็กซ์ นะ ปัญหาใหญ่ของเราไหม ต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราโดนตัดหน้าเราจะแน่นอนว่าปัญหาใหญ่เราเลย เพราะว่าเราก็จะต้องแบบเปลี่ยน squad มาเล่นเลยทำให้เราเสียเสียนะ เสียรอบเล่นเลย แต่ถ้าเป็น เอ่อ ถ้าถามว่าเราโจมตีได้แล้วก็โดนเครื่องบิน เอ่อ เกี่ยวกับพวกเครื่องบิน fighter อะไรพวกนี้ด้วยพร้อมๆกันอ่ะ เราจะไม่เสียหายเพราะว่าเราตี per squad เนาะแบบโจมตีปุ๊บแล้วก็เปลี่ยน squad อยู่แล้ว ซึ่งพวกเครื่องบิน fighter ไม่มีผลกับเราอยู่แล้วนะมาที่เคียร์ซาครับอ่าจุดที่ต้องระวังสุดของ Nakhimov คือ Nakhimov เป็นเรือ aircraft carrier ที่จริงๆเรียกว่าบางที่สุดเลยก็ว่าได้ คือโดนเป็นลำหลักๆเลยที่โดน snipe บ่อยๆเลย ไม่ว่าจะด้านยังไงก็ตามครับ เพราะงั้นจะ stealth ไหมไม่ไม่เหมาะ stealth อยู่กับกองเรือได้ไหมก็ก็ควรอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ใกล้ชิดขนาดนั้น อยู่นี่คือสมมุติว่ากว่าที่เรือเครื่องบินบเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามจะมาถึงเราอ่ะ เขาจะต้องฝ่ากองเรือหน้าเราให้ได้ก่อนมาถึงเราอะไรอย่างนี้ ถ้าจะไต่ข้างก็ไต่มาเหอะไม่เป็นไร เราก็หาวิธีเอาตัวรอดกันระหว่างตรงนั้น อย่างน้อยมีกองเรือหน้ามาขวางไว้อะไรแบบนี้จะดีกว่า มาทำให้เราเล่นได้อ่ะรีบเลี้ยวออกขวามือครับ เพราะว่ามีเครื่องบิน fighter นะ ของ เอ็กซ์ ขวางไว้แล้วก็เครื่องบิน rocket มีสอง squad เลย ทั้งของ เอ็กซ์ แล้วก็ของเคียร์ซานะเคียร์ซามีสองลำด้วย อันนี้อันตรายอ่าโกลเด้นอยู่หลังภูเขานะครับ ก็จะเล่นโกลเด้นจะเล่นสไตล์อย่างเงี้ยครับ เล่นหลังภูเขาแล้วก็ใช้ air strike ไปเรื่อยนะ ซึ่งถือว่าเป็นเป้านิ่งสำหรับเราดีมาก เราสามารถโจมตีได้ โดยการใช้ rocket กับตอร์ปิโด ไม่ต้องใช้ ship bomb ก็ได้ครับเห็นไหมฮะสองครั้งเองได้ไปแล้วแม้เป็น burst shot ครับ คือ rocket เนี่ยจะอารมณ์ใกล้เคียงกับเทนนิสทีมของ เอ็กซ์ เลย คือ damage แรงๆพอกันเลยถ้าโดนแบบ full นะ แต่ทำไม เอ็กซ์ ถึงไม่ค่อยเล่นตัวของ rocket หนึ่งคือจำนวนน้อย น้อยมาก คือ สิบสอง ลูกก็จริง แต่ถ้าเทียบกับของตัว Nakhimov เนี่ย มัน สิบสองคูณสิ อ่า สองคูณแปด ก็นะครับ สิบหก มันมากกว่า แล้วก็ crosshair มันเล็กพอๆกัน พอๆกันเลย เผลอๆเล็กกว่าไหม ผมมองว่ามันแคบอะ แนว แนวตั้ง ในด้านแนวตั้งแคบมาก ซึ่งทำให้โดนเป้าง่ายเป็นพิเศษเลย กับเป้าที่อยู่นิ่งนะ ส่วน กับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็โดนง่ายเหมือนกัน แต่จะกว้างกว่า ทำให้เป้าที่อยู่นิ่งเนี่ย โอเค อาจจะโดน อ่า โดนได้เยอะ แต่ถ้าเป็นเคลื่อนที่อะไรเงี้ย เอ็กซ์ เอ็กซ์ อาจจะมีการเป๋ อาจจะไม่โดนก็ได้ อะไรงี้มีด้วย เพราะว่าถ้าเทียบกับจำนวนแล้ว จำนวนน้อยกว่า แต่ crosshair เนี่ยกว้างกว่า ถือว่าเสียเปรียบมาก อืม แต่อย่างที่ จะบอกก็คือทั้งสองอย่างนี้ไม่เหมาะกับการโจมตีกับเรือที่เคลื่อนที่เร็ว ประมาณนี้นะ อืม maneuver สูงๆแล้วกัน ผมว่า maneuver สูงๆไม่เอาเคลื่อนที่เร็ว ถ้าเคลื่อนที่เร็วจะหมายถึงเรือที่ movement แบบ อ่า speed อะสูง เอาเป็นว่า maneuver คล่อง มีความคล่องตัวสูงแล้วกัน Big Ben นี้คือเข้ามานะ ต้อง ต้องถอยออกอยู่แล้ว Big Ben ไม่ควรอยู่อย่างนี้นะ เพราะว่าไม่มี smoke เหมือน มิโนทัว อารมณ์ง่ายๆคือ Big Ben เนี่ย เจอ อ่า เจอหน้า Big Ben ใช่ไหม จะทุกคนจะมองว่ามิโนทัวอะไรอย่างนี้ ซึ่ง มันใกล้เคียงกับมิโนทัวเรดาร์ไหม ผมมองว่า มันยังไม่ใกล้เคียง เพราะมิโนทัวเรดาร์ยังเล่นได้ดีกว่า Big Ben เยอะมาก อันนี้ในความคิดของผมนะ ครับครับผม อันนี้จะลำ ลำบากนะ เพราะว่าโซนซ้ายจะติดขอบ island เนาะ แต่ด้านขวาจะกลางๆจะไปได้ โดนไหม โดนสามลูกครับผม ได้มาแปด อ่า หกพันนะ จริงๆ skip bomb เนี่ยของ เอ่อ ต้องบอกว่า skip bomb ของ เอ่อ โซเวียตเนี่ย จะ skip ได้ จะ เอ่อ จะกระดอนได้สี่ครั้งเนาะ ก็จะ drop หนึ่ง ดอ่า ครั้งแรกจะนับหนึ่ง สอง สาม และสี่เป็น อ่า อ่า last line เป็นเส้นสุดท้าย ซึ่ง เอ่อ เส้นที่ควรโจมตีอ่ะ อ่ะ เส้นที่ควรโจมตีสุดอ่ะ ควรจะเป็น single line กับ third line มากกว่า ที่จะให้โจมตีนะ ส่วนไอ้พวก อ่า first line เนี่ยไม่ ไม่เหมาะอย่างยิ่ง third line third อ่า ไอ้ อ่า final line หรือ last line เนี่ย ผมมองว่าอันเนี้ยเหมาะ เหมาะกับพวกเรือใหญ่ เรือ เรือลำสูงๆนะ อย่างพวก Aircraft Carrier หรือ Battleship ที่ เอ่อ ยกตัวสูง ยก อ่า island สูงนะ ตอร์ปิโดครับผม ด อ่า ดำดิ่งนะ คือแน่นอนครับว่าไม่โดน แต่เราทำให้ศัตรูอ่ะอยู่ในช่องแคบระหว่าง ตอร์ปิโดทั้งสองลูกอะไรอย่างนี้ ถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างน้อยทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ยาก อ่า เห็นไหมฮะ ปาก อ่า ปากาชั่นนี่คือปิดไปเลยนะ ปากาชั่นเรา วิดีโอเหมาะกับโจมตีเรือที่อยู่นิ่ง รวมทั้งเรือที่เคลื่อนที่ได้ อ่า ได้ไม่เร็ว แล้วก็ maneuver ต่ำด้วย ถ้าพวกเรือที่เคลื่อนที่สูงๆ อย่างพวก เอ่อ ฝรั่งเศส เอาผมเอาเน้น cruiser เลยเป็นหลักๆนะ cruiser แบบมาตรฐานเลย อย่าง สามสิบสาม น็อต หรือ สามสิบห้า อะไรขึ้นไปแค่เนี้ย คือแบบแทบจะโดนอะยากมากแล้ว อ่า หรือแบบพวกเรือไหนก็ตามที่เป็น Battleship หรือ Aircraft Carrier ที่ Full Speed มัน สามสิบสาม อะไรเงี้ย มันจะกะยากมาก เพราะว่าอย่างแรกเลยคือระยะจม อ่า การทำงานของตอโซเวียตเนี่ย มันไกลมาก ไกลแบบไกลโขเลย กว่าจะทำงาน ซึ่งถ้าผมเนี่ยปล่อยตรงนี้นะ โอเค ด้านซ้ายอาจจะไม่โดน แบบเส้น อ่า ประมาณสองเส้นซ้ายจะไม่โดน สาม สี่ ห้า อาจจะโดน จะกลายเป็นว่าไม่โดนเลย เพราะศัตรูเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง อ่า ความเร็วสูงสุดแล้ว full speed แล้วด้วย ก็เลยจะไม่โดน ก็เลยจะยากมาก เพราะงั้นการโจมตีที่ดีที่สุดในสำหรับศัตรูที่เคลื่อนที่เร็วแบบจ๋าขนาดนั้นเลย ควรจะเป็น rocket ไม่ก็ skip bomb จะง่ายกว่า ตอร์ปิโดนี่คือยากหน่อยนึง แล้วคราวนี้ก็จะมีการตอบคำถามมาว่า อ่า แล้วไอ้แล้วตอร์ปิโดเนี่ยควรเล่นยังไง ในจังหวะไหน ต้องกับศัตรูที่อยู่นิ่งอย่างเดียวไหม ซึ่งเกมนี้ก็ไม่มีอยู่แล้วศัตรูที่ค่อยค่อนข้างจะอยู่นิ่งน้อยมาก อ่า ตอร์ปิโดมีเหตุการณ์ที่จะใช้ได้หลักๆเลยคือหนึ่ง ศัตรูหันหน้ามาหาเรา หันหน้ามาหากองบินเรานะ สอง ศัตรูเคลื่อนที่เป็นเส้นตาย อันนั้นก็จะได้ ซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าศัตรูเคลื่อนที่เส้นตายเนี่ยเราเล่นยังไงนะโจมตี เอ็กซ์ ครับ เอ็กซ์ ก็อย่างที่บอกครับว่า เอ่อ Nakhimov หรือโซเวียต Aircraft Carrier นะ ของโซเวียตเนี่ย มัน โอ้ สามหมื่นเป็นไง burst shot ครั้งเดียว โอเค Aircraft Carrier ของโซเวียตเนี่ย มัน มันเป็นเรือที่บางเนาะ แต่พอเทียบกับ เอ็กซ์ แล้ว เอ็กซ์ บางมาก แต่บางตรงไหน บางแค่ดาดฟ้าครับ ซึ่งเบ็ดเนี่ยสามารถที่จะรับได้ จากการ test ของ Skip Bomb ของชินาโนะแล้ว แล้วก็ Rocket เอ พี ของ ริโตเฟน เอ็กซ์ ยังรับ damage ได้ อ่า ยังรับการโจมตีได้มากกว่า Nakhimov มากเลย ทั้งที่ Nakhimov เอ่ยเลือดเยอะนะ เจ็ดหมื่นนะ ใส่ธงเพิ่ม hit point มาแล้ว อ่า คือเต็มที่มาแล้ว คือโดนโจมตีหนึ่งครั้งอ่ะก็แทบจะจะสามหมื่นได้อ่ะจาก Skip Bomb เอ พี หรือ Rocket เอ พี จากพวกเนี้ย แต่พอไปเทียบกับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ คือมันกลับกันมันแทบจะไม่เข้าเลย เพราะว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ สามารถอ่าสามารถรับอ่าทำเบ็ดมาเพื่อกันพวกระเบิดรวมทั้งอ่าไม่ใช่ดิกันตอร์ปิโดขนาดล้ออ่าหกร้อยสิบ
航空機材準備よし。攻撃開始。
มมได้ ปิดยาวสาบไปครับ อันนี้คือขาตายนะศัตรูหันหน้าหาเราก็จะง่ายแบบนี้ครับหลังจาก Nakhimov Nakhimov นี่คือข้างนี่คือบางมาก เพราะงั้นก็เลยจะลำบากหน่อย โอเคครับ set line ไหมนะ เราต้องหันหน้าเลี้ยวเข้าหน่อยครับ เข้าประชิดนะ หา เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับผมสาย Nakhimov แล้วแต่คนจะเล่นเนาะว่าจะเล่นสายเป็นยังไง หมายถึงว่าเป็นเล่นเป็น Aircraft Carrier ระยะนอก หรือระยะประชิด ระยะนอกนี่หมายผมหมายถึงว่าแบบอยู่กองหลังของกองเรืออะไรเงี้ย ส่วนระยะประชิดก็คือเล่นเป็น Close Combat ได้อย่างมีเอ่อใช้พวก Secondary นะ ซึ่งผมจะเล่นเป็นเน้นสาย Secondary ไปเลย แต่ก็จะไม่หวือหวาขนาดนั้น ถ้าเทียบก็คือจะใช้กับพวกเรือ Destroyer หรือพวก Submarine ที่มาโจมตีเรามากกว่า เพราะเราจะได้เปรียบตรงนั้น อืม ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ได้บิวเต็มที่เพราะว่าโอกาสได้ใช้จะน้อยมาก ก็เลยสามารถอัพเป็นหลังๆได้ เพราะงั้น skill ของกัปตันเอาไปอัพอื่นๆก่อน แล้วค่อยเก็บมาไว้กับ Secondary ที่หลังแล้วกัน ไม่ครับ ยังไม่โจมตีนะ เราเลี้ยววนก่อนครับ ต้องให้เพื่อนปิดอเล็กซานเดอร์ไปให้ได้นะ ปิดเนสกี้ไปให้ได้ ถ้าปิดไม่ได้ไม่เป็นไร รอให้เครื่องบิน fighter ออกไปก่อน ดำดิ่งครับผม
All stations, concentrate fire on the target.
รอเพื่อนยิง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ ไม่รู้ยิงได้ไหม ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับ หนึ่งลูกนะ เพราะว่า maneuver ของศัตรูสูง สูงมาก แต่ถ้าถามว่าสูงมากขนาดที่เทียบเท่ากับ Battle เอ่อ Heavy Cruiser ไหม บอกว่าน้อยมากนะ เพราะว่า Heavy Cruiser ของโซเวียตเนี่ย จะเลี้ยวได้ดีกว่าของ Light Cruiser มาก มากกว่าสอง เอ่อ มากถึง ลบสองวิอ่ะ อืม คือ cruiser light cruiser เท่าไหร่อ่ะก็ลบสองวิครับในการหันเลี้ยวนะ อ่า สังเกตได้ครับ ไปเช็คได้ของ อ่า พวก tier สิบก็ได้ครับ อันนี้จะเห็นได้ชัดเลย ซึ่งมันจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลย รวมทั้งของ เอ่อ ถ้าเป็นของ tier แปดอย่างชาเพลกับตอริน อันนี้ผมไม่อยากแนะนำเพราะว่าตอรินเป็นจากเยอรมันมา มันก็เลย maneuver อาจจะเป็นของพวกเยอรมันเป็นหลักมากกว่า โจมตี เอ็กซ์ ครับ อันนี้ปิดฉากเอ็กซ์
航空機材準備
ไปเลยนะ
よし。攻撃開始。
ปิดเป็นเทียบร้อยครับผม เพื่อนยิงไม่ได้เราก็ปิดเองครับ อ่ะ เราใช้ rocket อ่า ใช้ต่อมานะ อย่างที่บอกครับ โจมตีหน้าเรือหรือศัตรูที่แล่นเป็น อ่า เส้นตาย อืม อย่างอิวมิเนี่ย เหมาะมากครับผม เส้นตายเลยนะ
Fighter airborne. All stations requesting fire on the designated target.
มาเลี้ยวมาหาเราด้วย ถ้าเลี้ยวมาหาเรารีบปล่อยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้าใกล้นะ รีบปล่อยไปเลย เพราะว่ามันเหมือนเราปู ปูกระดานตอเลย เป็นแผงใหญ่เลยเห็นไหม มันจะได้สี่ลูกมาเลยเน้นๆอ่ะ อีกรอบนะ
The ship is on fire!
โดนยิง โดนเห็นไม่เป็นไรครับผม แต่นี่คือศัตรูเขาเส้นตายนะ เห็นไหมเขาไม่เลี้ยวอะไรเลย
装備に損傷。まだいける。航空機材準備よし。攻撃開始。
เป็นเทียบร้อยครับ โยมินะ ยังไง skip bomb ก็ถือว่าจะได้เปรียบมากนะ อืม เราจะเห็นว่าอาวุธหลักของโซเวียตเนี่ยจะเน้นการโจมตีด้านข้างเนาะ เพราะเขา เพราะงั้นเลยทุกคนก็จะเลี้ยวเข้าหา คือทำมุมตั้งกับกอง อ่า กองบินเรา แต่กับตอร์ปิโดไม่ต้องคิดมากครับ ตอร์ปิโดนี่คือถ้าศัตรูหันข้างมาเนี่ย เอ้ย หันตรงมาเนี่ย เราก็ยังโจมตีได้ เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวสาครับผม แลนเดอร์ความเร็วไม่สูงนะ โจมตีแล้ว เอเซ็กมาโจมตีเราด้วยฝูงตอร์ปิโดครั้งสุดท้ายนะ ที่ยังอยู่อยู่ ไม่เป็นไรครับ เสียหายเล็กน้อยนะ ไม่มากเท่าไหร่นัก ยังรับได้อยู่ จะเห็นว่าศัตรูปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้บนหัวเรา ไม่มีผลกับเราครับ เพราะว่าไม่ใช่ interceptor ถ้าเพราะว่าพอเรียกมาเนี่ย
装備に損傷。まだいける。
เครื่องบินกองเครื่องบินนั้นจะเห็น fighter บนหัวเรา เขาจะสู้ก่อน ที่จะสู้กับเครื่องบินเราเอง เพราะฉะนั้นเราเรียกออกได้ครับ ต่างจาก interceptor นะ มันเรียกออกไม่ได้เลย ดำดิ่งครับผม หาเนสกี้นะ ใช้เส้นที่สี่ครับผม มาดูนะเส้นที่สี่ได้ damage ขนาดไหนนะ ไม่โดนไม่โดนนะสามอ่าสามลูกนะเซตไฟหนึ่งโอเคอยู่ อีกรอบนะ เครื่องบิน rocket มาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเข้า A site นะ เนสกี้เล็งเราไม่เป็นไรปล่อยไป
航空機材準備
ยิงเราก็ยิงมา
よし。攻撃開始。
อ๋อไม่ได้ยิงเรานะ ไปยิงตัว อ่าเรืออย่างเดลลาแวร์นะ โหเลือดเราเหลือหมื่นห้าพันตรง ยอดมาก ได้ยินเสียงหมาเห่าไหม <laughs> ไม่รู้ว่าได้ยินไหมนะ เสียงเข้าไหมผม อันนี้ผม ไม่รู้นะ อันนี้ต้องถ้าเข้าก็ขออภัย ไม่ไม่ใช่หมาผม ผมไม่ได้เลี้ยง โอเคมาต่อครับ อ่ะ เราไปดูครับผมจะไปดูดำดิ่งมานะ หลบไปครับผม อันนี้เราจะขวาเกินไปนะ ถ้าศัตรูเลี้ยวซ้ายก็คือพ้นนะ แทบจะพ้นเลย เพราะงั้นต้องหวังให้ศัตรูตรงก่อน ไม่ก็เลี้ยวขวา แต่ซึ่งศัตรูเลี้ยวซ้ายหน่อยครับ ก็จะมี ก็พ้นนั่นแหละ มากเลยแหละ ก็จะโดนที่ด้านซ้ายมือนะ โดนไปสองลูกแล้วครับผม น้ำท่วมนะ ถือว่าได้เปรียบมาก เพราะยังไม่ได้ใช้ damage control ทำให้เราเล่นได้อยู่ครับ ไม่มีเครื่องบิน fighter นะ เราป้องกันตัวเองเลยไม่ได้จาก เครื่องบิน rocket เคียวสากนะ แต่เคียวสากยังไงก็ต้องจมอยู่แล้วครับ เพราะว่าเซต น้ำท่วมอยู่ กำลังนะ อ่า แล้วก็โดนระดมยิง อ่า โดนโจมตีหมดเลยนะ จาเวส อ่า จาเวตกับเคียวสาก
航空機材準備
ปิดเรือเราตอนหมดเลยนะ
よし。
ไม่เป็นไร
攻撃開始。
ปิดเคียวสากคืนนะ โกลเด้นต้องรอดครับ ถ้าโกลเด้นไม่รอดเนี่ย คือโกลเด้นจมไปด้วยเนี่ย ก็คือเกมก็ยื้ออีก ก็จะหนักเหมือนกัน หนักเลยครับ
All stations, proceed to capture that area.
ต้องรีบปิดนะ หาเรือครับผม ยึด site A ครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามมาที่ site D นะ
All stations, proceed to capture that area.
โอเค จาเวตปล่อยล็อกอ่า airstrike ใส่มาสซาชูเซตส์นะหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ ต้องรีบครับมาสซาชูเซตส์ไม่รู้จะรอดไหม ถ้ารอดก็คือดีนะ ถ้าไม่รอดก็ยังพอยื้อได้อยู่ไหม ไม่รู้เหมือน กัน
Concentrate fire on the designated target.
เอาดีเป็นของเขาตอนไหนเนี่ย ผมเพิ่งเห็น ยังได้อยู่ไหม ถ้าหากคิดง่ายครับศัตรูจะเพิ่ม สี่สิบ เราจะลด หกสิบ ก็จะเฉลี่ยคือเขาจะแต้มมากกว่าเรา โดยคำนวณประประมาณนะ อ่ะ ดีนะ มาสซาชูเซตส์ปิดเวเนเซียไปได้นะ โอเคเลย มันไม่โดนนะ อ้าวโดนด้วย เอางงเลย โดนได้ไง ตามไปที่เรียบร้อยครับ
新型装備の実戦テスト、よし。引き続き調整の必要あり。
ดูคลิปจบแล้วเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพิ่มมาให้ช่องของเราสนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ